โปโป
กลัวเจ็บ
กลัวทำไมน้องก็เจ็บดูนะน้องไม่เห็นร้องเลย
you can check it.
สรุปสรุป หัวใจหรือกากบาท
ถามมาโปก็ได้ มันไม่ใช่ว่าเจ็บโอ้โหตลอดไปงี้ไม่ใช่นะ
อาโปเจ็บไหมไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บละ
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บละ
อาโปเอาหัวใจหรือกากบาทให้
ตอนนี้เจ็บไหมตอนเนี้ย อาโปตอนนี้เจ็บไหม
โอ้ยอันนาอันนี้สีเดียวกับชุดหนูเลย ชุดเต้นวันศุกร์อะเอานี่ไหม ชุดที่เต้นวันศุกร์อะ
ใส่ข้างเดียวนะ
ตลกตุ้มหูเขาใส่ทีละสองข้าง
อยากใส่ข้างเดียว
ใจแข็งหน่อยแหมอยากสวย
จะสวยเป็นเจ้าหญิงอันนาไหมเนี่ย
โอ้ มันสวยเหมือนกันนะทำไมไม่ให้ทำไมไม่ให้ใส่ข้างเดียวหนูขอ
ตุ้มหูอะไรเขาใส่ข้างเดียวเขาขายทีละกี่ข้างเนี่ย หอมแก้มแม่ดีกว่านะ ไป
ไม่
อันนี้เอาเลย
ไม่
เอาเลย
ไม่
เอาเลย
ไม่
เอาเร็ว
ไม่
มาลูก
เจาะเร็วเจาะเร็วจะได้หายเจ็บเร็ว มันไม่ใช่โอ้โหเจ็บแบบ
เร็วแม่อยากกลับบ้านแล้วเร็ว
ขนาดนั้น เขาเจาะกันทุกคนเขาก็เจาะกันผม
พ่อกลับไว้ ทุกคนที่ไหนก็ไม่เห็นจอด
หนูจะหนูจะเอาสวยไหมอ่ะ
เร็วแม่ให้ข้างละยี่สิบอันนี้เร็ว
โอ้
เอาเร็วเร็ว
เฮ้ยแม่พูดจริงเปล่า
จริงพ่อจกมา
ให้ไปหยอดกระปุกข้างละยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ ข้างละยี่สิบเอามาสองใบเร็ว
โอ้โห
เร็ว
อ่ะถ้าเจาะจริงให้จริง
เอามาก่อนเอามาถือก่อนเร็ว ข้างละยี่สิบเลยนะพรุ่งนี้ซื้อรวมมิตรได้สี่ถ้วยเลยนะ
เฮ้ยอันนี้มันไปโรงเรียนได้สักสองวันเลยนะเงินมันเยอะมากเลยให้
เออ อ่ะถือไว้ถือไว้
ให้เออ
เอาไม่เอาไม่เอาแต่เอาให้น้องแล้วนะ
อ๋อ
เอาเร็วเร็ว เอาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะอ่ะปอมันอยู่กับพี่
นี่นะไหม
ไม่เอาไม่เอาฟัง
นะ
โอ้เอาแม่เอา แป๊บเดียวแป๊บเดียวจะสวยแล้วแม่อยากให้ลูกสวย แล้วป้าแจ็คกี้แต่งหน้าว่าสุป้าแจ็คกี้จะต้องโอ้โหลูกแม่สวยมากอย่างนี้ เข้าใจไหม
ไม่กล้า
จริง
ไม่กล้า
โอ้ยไม่เป็นไร
ทานี้แล้วมันจะไม่เจ็บทาตัวนี้มันจะเย็น
ที่มาทำได้ทุกอย่าง
เห็นไหมมันจะเย็นเย็นเห็นไหมเย็นไหม
แต่หนูกลัวทำจับ
ไม่ต้องกลัว
ไปติดกับอะไรอ่ะ
อะไรนะลูก
มันไปติดกับอะไรอ่ะ
วันนั้นน่ะเหรอ จำไม่ได้แล้ว
พ่อเคยแล้วเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
อย่างนี้แต้มจุด
C
พ่อมาดูหน่อย
แคชเชียร์ C A S H I E R H I E R แคชเชียร์
ไม่เจอ
นั่นครับผม
อะไร ยังไม่ได้เจาะเขาแต้มสีเฉยๆ
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่เจอนะเพราะตอนหนูก็ร้องนะ
ลอง
ก็ร้องก็ร้องเดี๋ยวแม่จะอุ้มไว้
อันนี้ อันนี้เอามาทางซ้ายหน่อยนะครับ
เอาเอามาข้างนี้หน่อยละ
มามาทางเนี้ย
อ๋อข้างนี้
เลื่อนไปทางซ้ายหน่อย
ให้ให้เลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหม
ครับเออเนี่ยนะ มันตรงติ่งนี้พอดี มันจะได้เต้าข้าง
หนูกลัว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออนี่แหละครับ
ดูน้องที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะ
แม่เราจับต้องหูที่พื้นได้ไหม
เจาะเจาะทำไมล่ะคะพื้นพื้นก็สวย
พิงไม่ได้นะมันเป็นประตู
พื้นมันเจาะได้ไหม
เจาะได้ใช้สว่านเจาะต้องยืมสว่านลุงต้อมมาเจาะ ดูสิดูน้องสวยไหมอาโป สวยไหมลูกโอ้โห
ไม่เหมือนน้อง
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย
ไม่เหมือนน้อง
ไหน
ไม่เหมือนน้องเลยเหรอ
เป็น เป็นสาวขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
เอาไปโชว์ย่าเอ้ยอย่าจับอย่าจับมือสองของเอาไปโชว์ย่ากับป้าอิงนะโอเคนะ
กลัว
ไม่ต้องกลัวตุ๊บเดียวลูก นะพี่สวยไหมพี่สวยไหมดูพี่พี่สวยไหมบอกแม่คำเดียวพี่สวยไหม
พี่ไม่ขาต้องหู
พี่ไม่เจาะตุ้มหูเจาะพี่แค่ยังวันนี้วันนี้ถอดไว้ข้างหลัง
พี่พี่มีรูหูแต่พี่ไม่ได้ใส่ต่างหู
เออพี่ถอดไว้ข้างหลังมาแม่แม่จับแขนไว้อ่ะมาเลยค่ะ มาเร็วๆอะไร มาเร็วๆ
ถ้าหนู ถ้าหนูทำเร็วนะทำเร็วมันจะไม่เจ็บ
อย่าช้าลูก มาเลยค่ะพี่มาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเลยใช่ไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะนิ่ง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 
หนึ่งสองสาม
นิ่งนิ่ง
หนึ่งสอง
อ่ะ เห็นไหมเสร็จแล้ว
เห็นไหมลูกเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว ดูน้องอะน้องงงน้องงงน้องงง น้องงง น้องงงน้องงง ดูพี่ดูพี่ดูพี่ดูดูพี่ดู ดูพี่ตกใจอะ เอาอีกข้างนึงค่ะ เออมาเร็ว โอ๊ยอันนาอันนาเจ็บเท้าเจ็บเท้า เจ็บเท้า
อันนั้นลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอายาไม่เจ็บให้ อ่ะเสร็จละ
เสร็จแล้ว
พอ พอ
จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์ แล้วไปใส่รองเท้า เอาเร็ว เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยค่ะ
นี่ ถ้าไม่อยากเจ็บนะอย่าร้องเยอะยิ่งร้องยิ่งเจ็บ
ร้องดังตกใจอ่ะ
ต้องเงียบๆแบบอาโป เงียบๆแบบอาโปแล้วเดี๋ยวหายเจ็บ
ดูน้องไม่ร้องเลยอายน้องไหมเนี่ย
อ่ะอาโปแป๊บเดียวหายแล้ว ใส่รองเท้าเลยเดี๋ยวหายเจ็บแล้ว เอาใส่แล้วนี่
อ่ะนี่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 ไว้
เอ้าใส่ทำไมใส่เร็วจัง ว้าว อย่างนี้ซื้อไอติมซื้ออะไรได้หมด
ความจริงสวยสวยส่องกระจกก่อน ก่อนจะร้องส่องพี่ทอนตังให้หน่อยนะคะค่ะ
เก็บใส่นี่ลูก
ดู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 ใคร ดูกระจกก่อนดูกระจกก่อน ดูกระจกก่อนสวยยัง อันนี้ โอ้เดียวเดียวเดียว ดูกระจกก่อนเร็วแม่จะไปแล้วเนี่ย ดูกระจกก่อนสวยยัง
ไหนดูหน่อย
ดูหูดูหูดูหู
อินนี่นี
เข้ากับสีชุดเลย
่
เออเอา